ป่านะครับ ยืนกันอยู่ตรงบริเวณด้านหลังประตูนะครับ เอาละครับการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้วทางฝั่งบุรีรัมย์ พี เอ นะครับอยู่ในชุดน้ำเงินก็เป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อน จะเปิดฉากขึ้นมานะครับ ยานิกจอร์จเตะมาพานุวัฒน์พานุวัฒน์เนี่ยเป็นนักเตะสองคนเท่านั้นนะครับหนึ่งในสองที่ยิงเป็นนักเตะจากฤดูกาลที่แล้วที่ยิงประตูได้ในฤดูกาลนี้ยิงไปหนึ่งประตู แล้วก็มีดิยุบบิรัมอีกคนหนึ่งนะครับที่นัดที่แล้วเพิ่งจะยิงสองประตูแล้วก็เป็นสองประตูในฤดูกาลนี้ของเขานะครับ นอกนั้นเนี่ย หายไปหมดเลยครับตัวตัวเก่ามีตัวเก่าเหลืออยู่แค่ห้าคนเท่านั้น นี่เป็นตัวใหม่นะครับทาง ดี วาย ย้ายมาจากศรีสะเกษเมืองไทย เอฟ ซี บอลของทางฝั่งทีมเยือนมาออกไปแล้วนะครับธีราทรบุญมาทัน
ธีราทรบุญมาทันก็ต้องถือว่าตอนนี้โดดเด่นนะครับแล้วก็ ตำแหน่งของเขาในขณะนี้ก็ยากว่าใครจะมาทาบได้นะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วก็ได้มีโอกาสเป็นตัวแทนทีมชาติไทยด้วยนะครับ แข่งขันกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในการแข่งขันฟุตบอล Take Action นะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยสึนามิที่ญี่ปุ่นแล้วก็ภาคใต้ของเรานั้นก็ได้ลงเล่นด้วยนะครับ ธีราทรบุญมาทัน
เอาครับตอนนี้บุรีรัมย์เริ่มตั้งเกมขึ้นมาทางจักรพันธ์แก้วพรหม ยัดเข้ามาจังหวะนี้โดนแย่งไปได้ ช้าไม่ได้นะครับบุรีรัมย์นี่เล่นเกม pressing ได้ดีเอาบอลมาได้อีกแล้วจักรพันธ์เตะทิ้งออกไปก่อนครับ ย้ายมาจากเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขชาวบุรีรัมย์สำหรับจักรพันธ์แก้วพรหม ส่วนคนนี้ครับเอฟเอโอโบเด ยังยิงประตูคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับสักนัดเดียว ทำได้แค่เสียวเท่านั้นเอง
แหมวันนี้กองเชียร์ของ SCG ก็มาลุ้นสนุกเหมือนกันนะครับ ลองดูครับโอกาสบุกของทางด้าน SCG
ดูท่าแล้ว สภาพท้องฟ้าแบบนี้นี่อาจจะไม่รอดจากฝนนะครับ
ครับ
ครั้งที่แล้วนี่มาตกเอาช่วงปลายเกมนิดนึงหลังจากนั้นฝนตกหนักมากเลยนะครับหลังจากจบเกมไปแล้ว
ช่วงพักหลังๆนี้อย่างที่ทราบครับฝนนั้นตกตอนหัวค่ำนะครับบ่อยมาก
ไม่รู้ว่าในนัดที่แล้วสมุทรสงครามนี่ทำพิธีอะไรหรือเปล่านะครับ
ฮ่า
วันนี้ต้องดูครับว่าฝนจะตกระหว่างเกมหนักแค่ไหนพานุวัฒน์ จะไปไปไม่ได้ครับลูกนี้บอลโดนขาพานุวัฒน์ออก กบไซเบอร์สุชาวนุนมนี่เป็นคนเดียวที่ยิงสองประตูนะครับในเกมที่นัดฤดูกาลที่แล้วที่บุรีรัมย์เปิดบ้านชนะ SCG สมุทรสงคราม สามหนึ่ง นะครับ ยิงไปสองประตู นอกนั้นเนี่ยคนยิงอีกสองประตูเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่อยู่แล้วนะครับ ธีรวัฒน์แก้วโบราณก็ย้ายไปแล้วโคเน่เซดูก็ไม่อยู่เหมือนกัน
ก็ยังไม่รีบนะครับทางด้านของบุรีรัมย์ พี อี เอ แรงกดดันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับเพราะถือได้ว่าตอนนี้เป็นทีมนำจ่าฝูงและผลงานดี
วันนี้เนี่ยไปเตะกันอีกสองคู่นะครับจบไปแล้วคู่หนึ่งขอนแก่นก็เสมอกับพัทยายูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็หยุดสถิติแพ้รวดสี่นัดของทั้งสองทีมไปได้นะครับด้วยการเสมอกันไปได้แต้มแรกในรอบสี่นัดครับ
เมื่อสักครู่นี้ดิยุฟวีรัมย์ครับ เข้ามาช่วยเติม
เอาครับตอนนี้บอลมาอยู่ที่เฮอร์มัน เปิดออกมาทางด้านขวาให้กับจักรพันธ์มาลูกนี้จับไม่ดีครับ
กำลังจะเอาบอลลงพื้นนะครับ
นี่อีกสองวันเท่านั้นเองนะครับวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมนี้จะอายุครบยี่สิบสามปีนะครับสำหรับจักรพันธ์แก้วพรหม เอาไปเตะยัดกันเองครับพงษ์พิพัฒน์ สุชาวไม่ทุ่มครับให้จักรพันธ์ มาที่สุชาวลังสรรค์ ลังสรรค์ ให้มาที่ทาง จักรพันธ์ลังสรรค์ให้สั้นเกินไปแล้วครับ แต่ว่าโอ้โหลูกนี้อาชิมพงษ์เจอยันอีกจอร์จครับสอยเข้าไป ร่วงเลยนะครับ กาหน้าเจอกับแคเมรูน
ดูครับอาจิฟงแหมโดนกับปะทะกับทางด้านของยันนิกจอร์ด ยันนิกจอร์ดตัวก็ใหญ่กว่านะไปตัดหลังเลยนะครับ
วันนี้นี่มีแคเมรูนอยู่ในสนามห้าคนนะครับเป็นของทางฝั่งเจ้าบ้านสองคน เปิดเข้าไปครับหลังสันโดนมงไป ล้ำหน้าไปแล้วครับ โอบามา แล้วก็เล่นเร็วทันทีครับ SCG ให้บอลมาที่โชคลาภโชคลาภจะพลิกไปไม่ได้บีรัมเข้าไปลูกนี้แม่ยังชุลมุนกันอยู่แล้วก็ได้ ได้ลูกทุ่มนะครับ อ่าเป็นลูกฟาวล์ แล้วก็เล่นฉวยโอกาสเร็วจะให้กับเอฟเฟ่แต่ว่ามาลูกนี้มันเลยหน้าไปนิดเดียวครับ
ไม่ล้ำ โอ้โห แม่จังหวะนี้ถือว่าไหวพริบดีมากนะครับ โยนมานี่เห็นเลยครับแล้วจังหวะไม่ล้ำหน้าด้วย
ตอนนี้สไตล์ของ SCG นี่พอได้บอลแล้วต้องโต้เร็วนะครับสังเกตดูจะออกบอลเร็วมาก โอ้ยแม่สุชาวครับ ไปทำฟาวล์ธนาศรีพันดอน
ภาพช้าอีกทีครับเนี่ยครับ ได้บอลไปก่อนแล้วนะครับธนาแต่ว่าทางด้านสุชาวครับเข้าไปกระแทกข้างหลัง
บุรีรัมย์นี่ก็เล่นต่อบอลเร็วนะครับอาชิมปงไปไม่ได้ครับลูกนี้ล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร ให้เป็นจังหวะของทาง SCG สมุทรสงครามเอาให้มาลูกนี้พงษ์พิพัฒน์ยังทันครับ จับบอลได้ เปิดมาติดครับสุชาวดักได้ให้มาที่อิกัวล่ามาทางเอฟเอนี่ขยันจริงๆครับแย่งบอลไปจากเท้าเลย แล้วก็คืนมาให้กับบีรัม บีรัม ดึงจังหวะรอเพื่อเติมจะให้กับเอฟเออ้าวแต่ยังได้อยู่ครับโชคลาภโชคลาภไหลต่อมาลูกนี้ทำไงยังไม่ได้ครับโอ้โหบีรัมออกบอลไปทางด้านขวาชิ่งมาให้กับบีรัมอีกทีหนึ่งบีรัมจังหวะนี้ล้มลงไป ได้เป็นลูกเตะมุมครับ SCG สมุทรสงคราม
ต้องให้ด้วยนะครับว่าเป็นความขยันของดิวฟบิลัมนะครับในการที่จะพยายามประคองลูกไปถึงเส้นหลัง แล้วก็สามารถเรียกลูกเตะจากมุมตรงได้ด้วยครับคนนี้ครับดิวฟบิลัม
ลูกเตะมุมครั้งแรกนะครับ ของทางเจ้าบ้าน SCG สมุทรสงครามโดยธนาศรีพันดอน
มีโชคลาภ อยู่หน้าประตูนะครับยิงไปแล้วห้าประตูครับในไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้
สูงสุดของทีมเลยนะครับ
ครับ
ธนาเปิดไม่ขึ้นครับแต่ลูกนี้มาโดนแย่งไปได้โดยจักรพันธ์จักรพันธ์ลากพาบอลไปจะให้ไม่ได้เอาครับแต่ว่าแฮนด์บอลไปก่อน ถ้าทางวันนี้ในเกมจะเล่นกันเร็วนะครับ หลังสันเปิดบอลยาวขึ้นไป สู่ชาวชิงมงได้ก่อนแต่ว่าไม่ผ่านอภิวัตรง่วลำหินครับ ย้ายมาจาก บี บี ซี ยู นะครับอภิวัตรง่วลำหินอายุแค่ยี่สิบสี่ปีเท่านั้นครับ ยังใช้งานได้อีกนาน จักรพันธ์ทำชิ่งมากับสุชาว สุชาวคืนมารังสรรค์ รังสรรค์มองให้มาขวางมาครับกับยุทธจักรก้อนจันทร์ รังสรรค์อีกครั้งหนึ่ง เคาะบอลกันอยู่ครับให้กับสุชาว
เนี่ย ต่อไม่ได้แล้วขึงครับไปขึ้นทางด้านซ้ายแล้วครับบุรีรัมย์แรงไปหน่อย
ธีราทรเห็นลูกเปิดของรังสรรค์นี่คัดไม่ยืนไม่ขยับเลยนะครับ
<laughs>
ห้านัดหลังของทางบุรีรัมย์ พี เอ เนี่ยหลังจากเสมอเสมอกับ ที ที เอ็ม แค่นัดเดียวนะครับ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ชนะถึงสี่นัด นี่ครับแฟรงค์โอฮันซ่า เป็นดาวยิงของทีมบุรีรัมย์ พี เอ นะครับก็ยิงไปแล้วห้าประตูครับเท่ากับโชคลาภ
การเตรียมตัวคอนเสิร์ตนี้ก็ใช้เวลาซ้อมพอสมควรเหมือนกันประมาณสามเดือน เพลงที่คัดมาเนี่ยเราไม่ได้เล่นมาก่อนบางเพลงก็ไม่เคยเล่นมาเลยต้องจำให้ได้ต้องเล่นออกมาด้วยวิญญาณ
ช้างร่วมฉลอง สามสิบ ปีคาราบาว เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย มาร่วมเป็นหนึ่งในคนไทยหัวใจเป็นหนึ่งเดียว
ขอบคุณช้างครับที่นำความยิ่งใหญ่มาให้ชมสุดยอดจริงครับ พี่น้องคนไทยอย่าลืมมาแสดงพลังกันเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับ
ช้าง
ใช่ ได้ฟาวล์ครับ
จังหวะ เนี่ย พอนั่นบอลไปแล้วแหมแต่ก็ไม่ได้โดนเท่าไหร่นะแต่แกพุ่งสวยฮะ <laughs> แต่ก็ถือว่าเป็นลูกได้ฟาวล์นะครับเพราะว่าโดนถูกละโดนตัดนะครับ
ฟรีคิกของทีมเยือนครับ สุชาว สุชาวเปิดพุ่งพุ่งขึ้นไปแล้วก็ลูกนี้มงอยู่ครับ เอ็น จี ดี วาย มงอีกทีหนึ่งไปไหนไปก่อน
ไม่มั่นใจครับต้องโขกทิ้งออกด้านข้างไปก่อนนะครับ ไว้ใจไม่ได้สำหรับบุรีรัมย์อยู่แล้วนะครับ
อัตพลผุษปาคมนะครับมาออก action ตั้งแต่ต้นเกมเลย ทุกนัดครับมีความกดดันทั้งหมดนะครับ เพราะตอนนี้ยังไม่แพ้ใคร แต่ว่าแต้มนี้ก็ยังนำหน้าชลบุรีอยู่แค่สามแต้มเท่านั้นเองนะครับ ถือว่านำไม่เยอะนะครับ
ครับ พอดีไปมองดูว่าสี่แมตช์ที่เหลืออยู่ชลบุรีเจองานหนักกันนะครับส่วนบุรีรัมย์นั้นเจองานง่ายกว่าหลายๆคนเกจิอาจารย์หลายๆคนก็เลยมองดูว่าบุรีรัมย์นั้นน่าจะ มีชัยหรือว่าเป็นแชมป์ของเลกแรกได้นะครับดูจังหวะขึ้นไปหน้าประตูครับอ้าวโกลแล้ว กรรมการว่าไงครับลูกนี้
ไม่ให้นะครับ
อ้าว
แม่ ลอยตัวขึ้นไปนี่เหมือนกับคือบอกว่าไปชาร์จผู้รักษาประตูนะครับ
โอ้โห
ทำเสียวเหมือนกันครับลูกนี้แฟรงค์โอฮันซ่า
ดูว่าจังหวะนี้จังหวะโยนไปอ่ะไม่ล้ำหน้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเข้าไปชาร์จผู้รักษาประตูไป ไปชาร์จปินโต้เข้าไปด้วยนะครับ
กำกึ่งครับลูกนี้กำกึ่งแต่ว่าอย่างนั้นแหละครับคือภายในเขตโทษสิบแปดหลาหรือว่าเหมือนกับคล้ายจะโดนมือนะครับ
ครับ
แต่ก็เอาละครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ประตูครับยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่ แต่ว่าตอนนี้บุรีรัมย์เริ่มทักทายหนักขึ้น ย้อนไปครับสุชาวใจกับแฟรงค์โอฮันซ่าติดอภิวัต เอ็น จี ดี วาย ไปทิ้งไปก่อนโอ้โหตอนนี้ ทีมเยือนเล่นเหมือนอยู่ในบ้านเลย
<laughs>
สุชาวครับมาที่ทางจักรพันธ์ จักรพันธ์ยอดมาลูกนี้มา จะใช้มือระวังนะครับอิกัวล่า อาจจะโดนใบเหลืองได้นะครับ อิกัวล่าเฮอร์แมน โอ้โหดูดิครับเอาบอลคืนกลับมาได้เร็วมากตอนนี้เอ้า
โอ้
แม่สุชาวเตะไปโดนหน้ารังสรรค์แต่รังสรรค์ขอโทษสุชาวครับ เพราะไปขวางทางบอล
คือ ครับที่จริงเขาจะโยนตักเข้ามากลางนะครับ พอดีหลังสันอยู่ตำแหน่งนั้นพอดีเลยไปโดน
ชักจะบุกไม่ขึ้นแล้วครับตอนนี้เจ้าบ้านโดนบี้หนักเหลือเกิน ดูครับต้องหัวทิ้งอย่างเดียวเลยกองหลังตอนนี้กองกลางทำเกมไม่ได้เลยครับ
มา มา ครับ แล้วโดนบี้หนักนะครับตอนนี้บุรีรัมย์นั้นบุกเข้ามาหนักแม่ผมมองดูอากาศตอนนี้ชักเริ่มไม่ค่อยดีแล้วครับ <laughs> เหมือนจะมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาครับดูว่าจังหวะบุรีรัมย์
เกมยังเป็นของทางฝั่งทีมบุรีรัมย์ครับ สุชาว ให้มา
โอ้โห จังหวะนี้ดี
จังหวะนี้จักรพันธ์ จักรพันธ์ลากตัดเข้าไปจักรพันธ์จะหาจังหวะเปิดยังไม่ได้ครับเข้าซ้ายต้องเปิดแล้วก็ลูกนี้โดนมงออกมาได้ครับโดยนิติพงศ์ บุรีรัมย์มาเก็บบอลแต่ว่าโดนสองแบบนี้ไม่ไหวครับเอกวาล่าคืนมาให้กับยุทธจักร ไหลต่อมาแอนเดอร์สันโดซันโตส โอบามา โอบามานี่ชื่อเดียวกับประธานาธิบดีสหรัฐแต่ว่านะครับไม่ใช่นะครับอยู่ที่แคเมรูน
ชื่อเต็มแกโอบามาโอบามาโจเซฟฟอเรนนะครับ
ทุ่มมาในวันนี้ครับธนา พานุวัฒน์ พานุวัฒน์ให้มาที่ธนาพานุวัฒน์อีกทีหนึ่งเบิ้ลต่อไปลูกนี้ไปติดหัวของทางโอบามา
โอ้โห
ยานิกจอร์จครับเก็บบอลได้ หยอดมาให้กับนิติพงศ์นิติพงศ์แปะแล้วก็เข้ากลางมา คืนกลับไปตั้งกันใหม่ครับที่ เอ็น จี ดี วาย อภิวัฒน์มาที่ธนามองไกลแล้วครับตอนนี้แต่ยังไม่เปิด ฝากบอลมาให้พงษ์พิพัฒน์ พงษ์พิพัฒน์ก็เปิดไม่ได้ครับเนี่ยครับจะไปเองก็โดนแย่งไปจากเท้าเลยโดยสุชาว
โอ้โห
สุชาวให้มาเอ้าแล้วสุชาวโดนขวางครับ
โอ้โหจังหวะนี้ครับ แล้วเห็นอยู่ด้วยนะครับผู้ตัดสินคุณทิติชัยนะครับ เห็นอยู่ครับว่าโดนกระแทกครับทางด้านของสุชาว บอลไปแล้วครับแต่ตัวไปไม่ได้ พงพิพัฒน์ครับไปทำฟาวล์
พงษ์พิพัฒน์นี่ย้ายมาจากการท่าเรือไทยนะครับ ในฤดูกาลที่ผ่านมา ลูกฟรีคิกของรังสรรค์ รังสรรค์เปิดลูกนี้เข้าไปได้มงแล้วก็เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จนได้โอ้โหแฟรงโอฮันซ่า
โอ้โห
ทำจนได้นะครับโอ้โห เช็ดนิดเดียวเท่านั้นเองครับบอลนี่สลับเปลี่ยนทางเสียบมุมเลย
แม่ต้องถือว่าสุดยอดครับ แฟรงค์โอเฮนซาโซครับลูกนี้โขกมาวิ่งตามบอลมานะครับ แล้วได้โขกสะบัด ปินโต้พุ่งไปถูกทางแล้วเหมือนกันครับแต่ไปไม่ถึงดูจากมุมช้าภาพนี้อีกทีครับ ต้องถือว่ารังสรรค์นั้นโยนไปสวยด้วยนะครับ ดูจังหวะนี้ครับ แล้วขึ้นมาโขก กลับหลังหน่อยเดียวครับ ปินโต้นั้นได้แค่ปัดปลายมือนิดเดียวครับแต่ว่าความแรงของบอลนั้นมีครับเลยเข้าประตูขึ้นนำไปแล้วครับบุรีรัมย์พีหนึ่งต่อศูนย์ในครึ่งแรก
อืมอืมแกร่งมากนะครับแม่ตอนแรกนี่ก็มงแล้ว
มีเธอ โลกสว่างสวัย เพราะว่าเธอเปี่ยมพลัง
เรามุ่งมั่นจุดประกายให้กับทุกศักยภาพของเด็กไทย
ดาวดวงนั้นจะเป็นของ
ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
เตะขึ้นไปโอ้โหดูความเร็วทันไหมยังทันครับแฟรงค์โอฮานซ่า
โอ้โห สุดยอด
โอ้โห ให้มาอ้าวแล้วลูกนี้
โอ้โห
โดนขวางโดยพงษ์พิพัฒน์
แล้วน่าได้ฟาวล์ด้วย
ผู้ตัดสินให้ฟาวล์
โอ้โห ต้องระวังหน่อยนะครับ แม่แล้วไปเสียจังหวะในลูกตั้งเตะหรือว่าลูกเซตพีซใกล้ๆประตูนี้ให้กับบุรีรัมย์นี่แหมไว้ใจไม่ได้ครับ
โอ้โหดูสีหน้าของพลชมชื่นกุนซือของทีม SCG สมุทรสงคราม โอ้
ลูกทีมเสียเร็วอะครับโอ้
แล้วเสียเร็วไม่ว่าดิครับแต่รูปเกมนี่ต้องบอกว่าเป็นรองทางบุรีรัมย์อย่างชัดเจนเลยนะครับ
เนี่ยต้องมาร์คให้ดีครับเมื่อสักเมื่อสักครู่นี้ก็ไปหลุดในจังหวะหนึ่งนะครับ เสียประตูเลยครับทางด้านของปินโต
ฟรีคิกของบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งครับโดยรังสรรค์ ลูกนี้ปั่นโอ้โห แหมนึกว่าปินโต้นี่เกือบหลงครับจะออกมาตัดแม่บอลนี่มันพุ่งเข้ากรอบนะครับแต่ยังปัดออกไปได้
เข้าไปกลางประตูเลยนะครับแล้วกำลังมุดลงแล้วด้วยครับดูจังหวะนี้ลูกมุดลงแล้วนะครับเนี่ยครับปินโต้นั้นเห็นนะ พังงากลับมาทันแล้วก็ปัดออกไปได้ครับ เนี่ยมุดลงพอดีเลยครับ
แล้วก็เป็นลูกเตะมุมครับของทีมเยือนบุกต่อเนื่องครับสุชาว เปิดลูกนี้มาโอ้โหต้องโมโหมาจากเส้นอีกแล้ว ลูกเตะมุมนี่น่ากลัวจริงๆครับแล้วก็จะเป็นจังหวะสวนกลับขึ้นมาบ้างครับของทางฝั่งทีม
ไว้ใจไม่ได้ ไว้ใจไม่ได้
SCG สมุทรสงคราม ทำได้ไหมโอ้โหบุรีรัมย์
โอ้โหไม่ไหวแล้วครับ
คนเดียวนี่ได้ฟาวล์แล้วฝนเริ่มโปรยปลายลงมานี่ ยันนิกจอร์จนะครับโดนทำฟาวล์
ครับ โดนทำฟาวล์ด้วยโดนเตะอัดเข้าไปด้วยครับกำลังจะล็อกไปแล้วแต่มีผู้เล่นของบุรีรัมย์ถึงสามคนนะครับ มีทางฝั่งของเอ็กวันล่าก็มาด้วยทางฝั่งของสุชาวก็ไปช่วยด้วยนะครับ ฝนตกหนักแล้วครับตอนนี้ที่สมุทรสงครามนะครับ อากาศ อบอ้าวอยู่พักเดียวครับ โอ้โหนี่มีการทำฟาวล์ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่ครับจังหวะที่ทางฝั่งของแฟรงค์โอฮันซ่าผู้ที่
ทำไมถึงรักฟีโน่
ก็ขี่แล้วสาวขึ้นอ่ะ นู่น เฮ้ย ไปด้วยดิ
ทำไมถึงรักฟีโน่
ก็ขี่ทีไรอบอุ่นแน่ก็ไม่รู้
ฝั่งของบุรีรัมย์ไปทำฟาวล์นะครับ ซึ่งทาง SCG เดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับ เนี่ยครับ บอลไปแล้วครับแต่ว่าแหมโดนถูกเตะเข้าหน้าแข้งนะครับ กรรมการทิติชัยนะครับได้เป่า ให้กับทางด้าน SCG ได้ ฟรีคิกแล้วจากจังหวะตรงนั้นนะครับ แต่คนที่เจ็บนั้นก็คือโอฮันซ่าครับ
สิบเก้านาทีเตรียมพร้อมมาเรียบร้อยเลยนะครับแหมตอนนี้อาจารย์บอลปุษปาคม ฟรีคิกคราวนี้ครับจะมีลุ้นนะครับหรือเปล่าธนาศรีพันดอนธนาเปิดเข้าไปลูกนี้มงได้เหมือนกันแต่ว่าไม่ดีครับโชคลาภนินแสงศิวรักษ์ออกมาขวาเอาไว้ได้ ขว้างเร็วมาให้กับธีราธร ธีราธรพาบอลขึ้นมา เปิดมาลูกนี้เอกวาล่าแม่พักออกแล้วบอลตอนนี้สนามลื่นแล้วนะครับ
อืม
เอาละครับตอนนี้มีโอกาสที่จะผิดพลาดพอๆกันยานิกจอร์จเปิดมานี่ครับโชคลาภนินแสงไม่ผ่านครับ บอลมาอยู่ที่เอกวาล่าของบุรีรัมย์ ยุทธจักร อาชิมปง ดูไม่ดูความคล่องของแฟรงค์อาชิมปงไม่ลากไปลากไปอีกทีหนึ่งโอ้โหคราวนี้โดนกระแทกผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะครับ
โอ้โห โอ้โห ไม่ว่า ไล่ลุกขึ้นมาเล่นต่อด้วยแกจะลักล็อกและลาก
นาหยอดมาให้กับบีรัมบีรัมพักอกไม่ไหวครับบอลนี่มันสูงเกินไป
อืมแหมแล้วตอนนี้ครับฝนนี่หนาเม็ดมากเลยครับ แต่ต้องดูฝั่งกองเชียร์ของบุรีรัมย์นะครับเชียร์ท่ามกลางสายฝนนะไม่มีการท้อแท้เลยครับ โอ้ ทุ่มเข้ามาครับ ก็เคลียร์ออกมาได้ครับทางด้านของบุรีรัมย์อ้าวลูกนี้ติดมา บอลอยู่ที่ธนา แม่ยัดกลับไปทางฝั่งของยานิกยานิกต่อไปขวานู่นเลยครับ
เอฟเอโอโบเด้ครับ นี่ยังเป็นกองหน้าเป้าสะอาดอยู่เลยครับยังยิงประตูคู่แข่งไม่ได้แม้แต่ประตูเดียว เอาครับบอลขึ้นมาทางธีราธร ไหลมาให้มากับแฟงออนซ่าลื่นครับถลำไป จังหวะสวนขึ้นมาบ้างของทางฝั่งเจ้าถิ่นครับโดยทางเอฟเอ เอฟเอ ไม่ไปไม่ได้จริงๆครับ ต้องคืนกลับมานิติพงศ์ นิติพงศ์หยอดเข้ามาลูกนี้โหม่งมาให้กับเอฟเอเอาละครับแล้วก็ไหลต่อกันมาทำชิ่งกันให้เอฟเอแต่เหลี่ยมไม่ได้แล้วนะครับโอบามามาดักเอาไว้โอ้โหพานุวัฒน์จะให้ โอ้โหพานุวัฒน์ทุ่มเทจริงๆครับ
พานุวัฒน์ยิ้มสง่าครับกัปตันทีมของทางด้าน SCG สมุทรสงคราม ยังมีเวลานะครับเพราะว่า
โอ้
ขึ้นนำไปเพียงแค่ประตูเดียวนะครับแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางด้าน SCG ก็ถนัดนะครับฝนตกสนามแฉะๆอย่างนี้
ก็ภาวนาอย่าให้ฝนนี่มันหนาเม็ดกว่านี้นะครับ
เยอะเกิน <laughs>
เพราะว่าสนามแห่งนี้เนี่ยเคยเลื่อนการแข่งขันมาบ่อยครั้งแล้วนะครับ
ครับ
เอ็น จี ดี วาย นิติพงศ์แม่จับไม่อยู่ตอนนี้
มา
จะเปลี่ยนสตาร์ทตอนนี้นี่มันก็จะเปลี่ยนกันทั้งทีมก็คงจะไม่ทันนะครับอาจจะทยอยทยอยกันเปลี่ยนหรือเปล่า เอาละครับตอนนี้ฝนก็เริ่มที่จะเบาลงไปบ้างแล้วเหมือนกัน แต่ทางฝั่งของบุรีรัมย์ยังบุกไม่เลิกครับแฟรงค์อาจิมบง
โอ้โหอาจิมฟงโดนตรงนี้ครับ
ลูกนี้ล้มลงไป ได้ฟาวล์
อันตรายแล้วครับ SCG อาจิมฟงนั้นแหมโดนถูกกระชากลงมาเลยครับที่คอนะครับ โอ้โห ยานิกว่าฮะยานิกไปกระชากลงมาเลยครับ แหมแล้วตำแหน่งตรงนี้น่ากลัวนะครับ
โอ้ระยะนี้ต้องมันบอกว่าระยะสังหารได้เลยนะครับ ปินโต้ ต้องสั่งให้ดีแล้วก็สภาพสนามนี่ลื่นบอลก็ลื่นด้วยนะครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
สุชาวครับ
และลูกฟรีคิกของสุชาวนี่ไว้ใจได้ด้วยเอาครับสุชาวลูกนี้ปาดมาโอ้โห
โอ้โหโขกเคียง
มองออกไปได้นะครับ แม่นี่ถ้าไม่เคลียร์ทิ้งนี่มีโอกาสเลยเสียประตู
ลูกแกพุ่งมาแล้วก็ แม่จังหวะตรงนี้ครับต้องเคลียร์ไปก่อนเลยครับ แม่แต่จังหวะโมงก็น่ากลัวเหมือนกันนะบอลฉลับได้นะมีโอกาสเข้าประตูตัวเองได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ สุชาวจะเตะมุมเข้ามาอีกทีนึงครับ สุชาวเปิดลึกลูกนี้ ข้ามคานออกไปครับ
ทำไมถึงรักฟีโน่
โตโน่ตาตี ฟีโน่ ตาโต
ทำไมถึงรักฟีโน่จ๊ะ
ก็เขาตาหวานไง We love Fino.
อดมาสวยครับเอาละครับโชคลาภตามทันไหมโอ้โห
โอ้โห
บอลมันวิ่งแล้วมันวิ่งไม่หยุดเลยมันไม่มีใส่สกรูเลยนะครับ
ครับ พอตกมาแล้วฉลับด้วยครับวิ่งเต็มที่แล้วควบเต็มที่แล้วนะครับ ไล่บอลไม่ทันนะโชคลาภนินแสง
นัดที่แล้วเจอกันที่นี่เนี่ยเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับ
ศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ วันนี้งานยังไม่หนักเท่าไหร่ อีกครั้งหนึ่งครับ SCG โอ้โหโดนลูกนี้ไม่ฟาวครับไปต่อแล้วครับสุชาว เลี้ยงไปกลางสนามครับออกไปทางซ้ายเลยครับให้กับรังสรรค์
เอาละครับตอนนี้ขึ้นมาทางด้านซ้ายที่ธีราทรธีราทรโอ้โหมีเวลาเยอะเหลือเกินเปิดเลี่ยนโอ้โหยัดเข้าไป เอ็น จี ดี วาย ครับ สกัดทิ้งออกไปได้ ไม่ไหวครับเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวามาได้หมดเลย
และดูครับตอนนี้เริ่มขึ้นมาเติมสูงแล้วด้วยนะครับธีราทรบุญมาทัน
แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็มีสกอร์ ที ที เอ็ม พิจิตรบุกไปนำราชนาวี หนึ่งศูนย์ นะครับ
ครับ
เอาละครับทีมเยือนนำหมดเลยเปิดบอลลูกนี้มาสุชาวปินโต้ชกออกไป ยังมีตัวเก็บได้ครับที่ลังสรรค์ ลังสรรค์ออกมาทางขวาที่ยุทธจักร ลังสรรค์เปิดด้วยขวาเข้าไปก็ได้นะครับมาลูกนี้เอาละครับโต้ได้ไหมโชคลาภโชคลาภให้มาดิยุบบิลัม หักหลบมานิดนึงไหลขวางมาพานุวัฒน์ทำชิ่งโอ้โหไม่ทะลุครับโดนดักได้โดยจักรพันธ์
แม่แล้วจักรพันธ์นั้นอ่านขาดเลยนะครับอ่านทางบอลขาดเลยครับพอแทงไปนี่ล้วงไม่ได้เลย
แล้วมาแล้วแฟงโอฮันซ่าโอ้โหเจ็บครับจังหวะนี้
แม่กรรมการไม่ว่าอะไรด้วยครับ
ต้องดูครับ SCG สมุทรสงคราม จะเตะเตะออกให้หรือเปล่าเอายังมาได้ <laughs> ยังมาอยู่ครับเอฟเอ
เอา
โดนทำฟาวล์ ก็ลุกขึ้นมาได้แล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้สุชาว ไปทำฟาวล์
มีโอกาสจะได้ไปเองอยู่ครับ แม่แล้วโดนถูกสุชาวเข้ามาครับโอเปเอฟเอ
วันนี้ไม่ใช่ผู้เล่นสองทีมกดดันอย่างเดียวกรรมการก็กดดันนะครับ
ดูครับนี่กองเชียร์ของบุรีรัมย์นะครับ ยกมาเต็มอัฒจันทร์ฝั่งที่เขาจัดไว้สำหรับทีมเยือนเลยครับ
เอาครับมาลุ้นฟรีคิกของเจ้าบ้านกันนะครับธนาเปิดลูกนี้ลึกเข้ามาศิวรักษ์นี่ยืนปักหลักรับสบายเลย เอาอยู่ดีๆโอ้ยเตะไปโดนหัวของบิลัม
<laughs>
บิลัมนี่ไม่ได้ทำฟาวล์ไม่ได้อะไรเลยครับคือแกวิ่งของแกแกบอก
กำลัง กำลังจะวิ่งลงมาแล้วนะครับ
โอ้เล่นเตะกินเปล่าเลย
<laughs> ศิวิลักษ์นั่นก็ไม่ได้เจตนาแล้วครับ
เปิดขึ้นไปครับแอนเดอร์สัน สุชาวมงฉลับมานิดหนึ่งแฟงโอฮันซ่า คนเดียวนี่แกกินเองชงเองยิงเองได้หมดนะครับให้มาธีราทร ธีราทรมาที่แฟงโอฮันซ่า ไหลออกมาลังสรรค์ ลังสรรค์ล็อกหนึ่งจังหวะ เปิดด้วยขวาไปติดพีรัมได้บอลมาที่พานุวัฒน์ พานุวัฒน์หยอดมาไม่กล้าเล่นครับโชคลาภโอ้โหแล้วดูแกก้วมา
โจ
อือหือวิ่งมานี่จะสอง
ทำไมถึงรักฟีโน่
ใครบอกไม่ได้รัก
ทำไมถึงรักฟีโน่จ๊ะ
แล้วมีคนไม่รักด้วยเหรอ We love Fino.
เสาร์อาทิตย์หน้าก็ยังคงมีเล่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่จังหวะนี้มาลุ้นก่อน แต่ว่าฟุตบอล เอ เอฟ ซี ครับนะครับก็จะมีสองคู่วันอังคารครับเมืองทองพบกับอัลอายักนะครับ จากเลบานอนที่ยามาฮ่าสเตเดียม สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ในวันพุธนะครับก็จะเป็นชลบุรี เอฟ ซี พบกับศรีวิจายาที่ชลบุรีสเตเดียม สิบเก้านาฬิกานะครับ ก็ติดตามเชียร์กันได้ทีมตัวแทนไทยทั้งสองทีม โชคลาภยอดเข้าไปบีรัมโอ้โห แม่ ตั้งชงเองแล้วก็กินเองแบบตะกร้อเลยนะครับ
ได้ความสวยงามด้วยครับดูโชคลาภเปิดไปให้นะครับบีรัมย์นั้นได้พักอกครับแล้วนี่ครับจักรยานอากาศแหมลูกมันลอยไม่ตรงทิศทางไปหน่อยครับ
ก็ ถือว่ามีโอกาสบุกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับทีมเจ้าบ้าน